สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราช วันศุกร์ที่สี่ วันศุกร์ที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกแปด เบิ่งมือวันพุธ เลขบนมันออกสอง ศูนย์หกล่างกับสองสองพี่น้อง เลขมันเป่ามันเบิ่น ของปู่โคราชนั่นหลุดสามงวดล่ะสามงวดติดล่ะแต่ว่าเลขวิ่งยังบ่หลุดแต่พี่น้องเลขวิ่งเขาอยู่ เลขวิ่งเข่าสองนะพี่น้องเด้อ ปูดเป็นเน้นแปดพี่เอามีหอดแมงวัน จับคู่หลุดสามงวดละพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งปูบ่หลุดได้อพี่น้องเด้อสามงวดมานี่ถ้าเขาหลุดเอานี่ก็คือได้อยู่ จับคู่ก็มีแปดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ เลขมันออกจังอัน ศูนย์หกไปจังซั่น อ่ะบ่เข้าพี่น้องเอาไหมแก้มือใหม่ แก้มือใหม่ หลุดสามงวดติดล่ะ แต่ว่าเลขวิ่งของปูนบ่หลุด วิ่งบนล่าง เจ็ด เจ็ดกับหนึ่ง ปูเน้นที่หนึ่ง มันเกี่ยวเนาะ ระวังเจ็ดได้พี่น้อง เขาแตตัวร่องปูบ่เขาตัวเน้น สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สองแปด สามแปด สี่แปด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด เก้าคู่บนล่างไปกลับ ตัวเน้น ปูเน้นติดหนึ่ง ติดเจ็ดนี่ก็เป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนี่ยติดเจ็ดนี่ เจ็ด แคปหน้าจอครับผม วันศุกร์ที่สี่ กรกฎาคมสองห้าหกแปดลาวปู่โคราชบนล่างวิ่งเจ็ดกับหนึ่ง เด่นหนึ่งรองเจ็ด สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่ง สองแปดสามแปดสี่แปด สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด เด่นที่สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่ง บนล่างไปกลับ พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็ไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าเลขมันเก่าคู่เก่าหาง กับบนล่างไปกลับอีก เอาตัวตัวเข้ามักเข้าชอบบ่มักเข้ากระพาน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะ กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮามันๆเฮงๆปังๆกันเอาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม